เหมือนมีควันนะครับเขาเผาอะไรกันไม่รู้นะครับ มีอาการนะครับ โอ้มีอาการนะครับ ไม่รู้เป็นตัวอะไรโอ้โหพี่น้อง สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวก็จะพาเข้าหมายลับนะครับหมายลึกลับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบทุ่มแล้วนะครับกำลังโพลเพลนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าหมายลับกันดูผมปักเบ็ดไว้ตรงนั้นนะครับ อยู่ทั้งหมด3หลังไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับในช่วงเย็นช่วงหัวค่ำอย่างนี้นะฮะปักทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า จะมีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะครับพาไปดูครับ ก็เป็นสภาพหมายนะครับ เนี่ยต้นมะม่วง100ปีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ ตรงนี้ผมได้มา ปักเบ็ดไว้นะครับรู้สึกว่ามีอาการนะครับ โอ้มีอาการนะครับ ไม่รู้เป็นตัวอะไรโอ้โหพี่น้อง ทุกท่าน โอ้ย ประเทศชาติ อ้าว ตัวแรกนะครับ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ตัวแรกเราได้ปลาดุกนะครับ ตัวใหญ่เลยนะฮะเนี่ย โอ้ประมาณแขนได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายชัดๆอีกทีนะครับ เยี่ยมจริงๆฮะ นี่ครับตัวแรกเอามาเก็บก่อนนะครับ โอ้โห ยาวเป็นศอกเลยนะฮะตัวนี้ เจ๋งมากครับ ตรงนี้ก็เป็นเบ็ดหนึ่งหลังนะครับ ปักไว้ตรงนี้ ก็ยังไม่มีตัวอะไรนะครับ ไปดูอีกหนึ่งหลังฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรกระโดดอยู่ข้างในพุ่มหญ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับ ยังเงียบอยู่นะฮะ สภาพหมายนะครับก็ รกมากเลยนะครับ สวัสดีครับเข้าสู่ภาคค่ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดที่เหลืออีก สองหลังของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรติดมาไหมนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็โอ้โห วังเวงสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวตามมากันครับ มืดจริงๆเลยนะครับ มันเป็นเหมือน ละอองควันหมอกอะไรอยู่ด้วยนะฮะ เหมือนมีควันนะครับ เขาเผาอะไรกันไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ที่เรา ทำเป็นหลุมตรงนี้ไว้ ไม่รู้ว่าจะมีปลาบู่นอนหรือเปล่านะ ต้องลองส่องดูดีๆนะครับ ไม่มีตัวอะไรเลยนะ ตรงนี้แหวกเป็นทางไปเลยนะครับ มีอะไรขยับนิดนึงก็แบบเลี้ยวพรึบเลยนะ เลี้ยวมากนะฮะคลิปนี้ มีปลาครับ มีปลานิลอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวผมจะซูมโอ้ไปแล้วนะครับ มีปลานิลอยู่หนึ่งตัวนะ แล้วก็ ตรงนี้ เหยื่อหมดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะมีตัวอะไรเอาไปกินนะฮะ โอ้กุ้งครับ เนี่ยตาใสๆสะท้อนแสงอยู่ข้างใต้นี่คือกุ้งทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ที่ใสๆสะท้อนแสงอยู่ข้างใต้น้ำนี่คือกุ้งนะฮะ เยอะเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวมากับภารกิจใหม่นะฮะ คงต้องเอามุ้งดักกุ้งมาลองกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย เสียดายซูมเห็นไม่ชัดนะครับเนี่ยตาที่สะท้อนแสงในน้ำนะฮะ กุ้งทั้งนั้นเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับที่ เบ็ดหลังสุดท้ายนะครับไม่ได้ทำมาเยอะนะครับอันนี้ก็คือแค่ ลองดูเฉยๆ วิดีโอมันอาจจะไม่ชัดบ้างนะโอ้ทอสไปเดอร์แมนครับ เกือบไปตอนเย็นยังเดินอยู่เลย พี่ ก่อนนะครับตอนเย็นยังเดินอยู่เลยนะครับ สร้างรังได้เร็วมาก อ้าวอันนี้มีอาการครับ อันนี้มีอาการนะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไร ดูสิ มีอาการนะครับ อ้าว ปลาดุกครับโอ้ไซส์สวยเลยนะฮะ ได้แต้มที่2นะครับขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางที่แบ่งปลาให้เราทานนะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกไปสรุปข้างนอกนะครับเพราะว่าเดินเข้าเดินออกค่อนข้างลำบากนะครับมีปลาละ โอ้ยนี่ครับดิ้นใหญ่เลย ตัวไซส์สวยเลยนะครับ ดิ้นมากเลยนะตัวนี้ โอ้ย แอบตกใจครับเก้าอี้ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำออกไปข้างนอกก่อนนะครับ สำหรับศาลนะครับขอบคุณที่แบ่งปลาให้เราทานในวันนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอมปลวกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นนะครับ เบิ่มเลย โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปคลิปกันข้างนอกนะตรงนี้มีแสงสว่างเยอะๆดีกว่านะครับ มาสรุปผลงานของเรากันนะครับสำหรับภารกิจสระลึกลับในวันนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ฮะ เป็นปลาดุก2ตัวนะครับจากเบ็ดทั้งหมด3หลังนะครับ ปัก3ได้2เป็นปลาดุกตัวใหญ่นะครับตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่นี่ไซส์ขนาดเท่าแขนได้นะฮะ น่าจะประมาณ 6-7 ขีดได้ตัวเล็กนี่ก็ประมาณปลาดุกปิ้งครับปลาดุกเผา โอเคนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับกับการ ไป ที่สระนั้นตอนกลางคืนนะครับผ่าน ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่อะไรด้วยนะฮะ ก็แต่ว่ามีสิ่งที่ท้าทายใหม่ๆนะครับเมื่อกี้เห็นกุ้งนะฮะกุ้งฝอยนะครับแต่ตัวใหญ่มากเลยนะ ตานี่โอ้โหสะท้อนแสงเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวภารกิจคราวหน้าก็ต้องเอามุ้งดักกุ้งมาลองดักดูนะฮะว่าเราจะได้กุ้งฝอยไหมแล้วก็มันจะมีปลาบู่นะครับปลาบู่ที่จะตามกุ้งฝอยเข้ามาด้วยนะฮะเผื่อเราจะฟุกได้ปลาบู่กันด้วยนะครับ ไว้ยังไงรอติดตามดู EP หน้านะครับภารกิจล่ากุ้งฝอยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ท่านติดตามรับชมนะครับอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ